สวัสดีทุกคน namwan เอง อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าวันเนี้ยเป็นวันฮาโลวีนใช่แล้วฮาโลวีน ดังนั้นเราก็จะแต่งตัวเป็นแวมไพร์เนี่ยเป็นแวมไพร์มีเขี้ยวด้วยด้วย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะก็อ่ะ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  นั่นแหละ ดังนั้นส่งขนมมา มันคือ trick or treat จะโดนหลอกหรือส่งขนมแต่ถ้าไม่ส่งขนมก็ ส่งเงินมาก็ได้เราดำได้หมด <laughs> ยาวๆเนื่องจากวันฮาโลวีนปีนี้มัน แปลกๆเนื่องจากโควิด จึงทำให้มันมีมันมีทับซ้อนกับวันลอยกระทงดังนั้นเราจึงมาลอยกระทง ในธีมฮาโลวีนด้วยเลย และเนื่องจากเราเป็น vtuber ใช่แล้ว ในการลอยกระทงลอยธรรมดามันคงไม่ได้ แล้วก็เห็นเขารณรงค์เรื่องขยะกันด้วยก็คือให้ใช้วัสดุย่อยสลายได้ง่ายด้วยอย่าลืมนะ แต่ว่าพอคลิปอัพผู้คนก็คงลอยหมดแล้วแหละคงเตือนไม่ทันแล้ว ดังนั้นเราจึงไปลอยออนไลน์กันเลยเลยไปไปกันเลยจิ้ว โอเคเรามาถึงเว็บลอยกระทงออนไลน์กันแล้วอ่า อันนี้ของเว็บของสนุกนะนี่เรา search จาก Google เอา อ่ะ อันนี้มีกระทงของคนอื่นด้วยนี่ อ่ะเราไปสร้างกระทงกันเลย ฟึบ นี่มีให้เลือกตำแหน่งด้วยแล้วก็เลือกกระทงแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน อ่าลอยที่ไหนดี เอาภาคกลางแล้วกันหรือภาคกลาง คนเยอะด้วย ต่อมาก็เลือกกระทง นี่เขาจะเลือกมีให้เลือกที่บอกด้วยว่าย่อยสลายได้นานแค่ไหน อันนี้สิบสี่วันใบตอง กระทงดอกไม้สิบสี่วัน กระทงดอก กระทงผลไม้ หกเดือนว้าวแปลว่าถ้าเราลอยแล้วเรามากินมันต้องใช้เวลาย่อยตั้งหกเดือนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ กระทงกะลา หน้าหนีมีคนลอยด้วยเหรอ กระทงน้ำแข็งอันนี้กว่าเป็นมิตรต่อโลก ไปยังไม่รู้สุดท้ายกระทงกลีบบัวนี่ก็สิบสี่วัน มันจะเป็นพวกดอกไม้ก็สิบสี่วันหมดเลย อ่ะเอากันน้ำแข็ง ตั้งจิตอธิษฐาน ดอกบานไม่รู้โรยรักหวานหวานยาวนานว้าวรักหวานด้วยเขารักเราเงินทอง เงินในบัญชีใช้กี่ปีก็ไม่หมด น่าสนใจ น่าสนใจมาก ดอกรักความรักมีมิตรแท้ ก็ดีมาก ดอกกล้วยไม้สุขกายใจโรคภัยไม่มี แล้วแต่ ดอกดาวเรือง มันพุ่งแรงว้าวแต่ว่าเกิดเราเลือกดอกอันนี้เราจะได้ ได้สักหมื่นซับใช่ไหมดีมากงั้นเดี๋ยวเราเลือกนี้ข้าวสารโชคดีมีคนห้องเปย์โอ้ ชัดเจน แต่นี้มันน่าจะแบบเป็นวางผลได้ยาวกว่า อันนี้ก็แบบอาจจะรวยได้ชั่วคราว อาจจะแบบ buff buff ลอยกระทงอ่ะมันหมดปุ๊บอ่าอาจจะแบบ ไม่ได้เงินละแต่เนี้ยฮะต่อให้ buff ลอยกระทงมันหมดใช่ไหมเราก็ยังจะแบบยังมีงานรองรับงั้นเอาดอกดาวเรืองดีกว่า อ่า ใส่คำอธิษฐานที่มีกระทงของเรา ถ้าไปเจอก็ ฝาก greeting กระทงเราด้วยนะ อ่า ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคด้านการงานทำมาค้าขึ้น เจ้านายรัก ลูกน้องเชื่อฟัง ปังทุกเรื่องด้วยเถิด สาธุ แต่เราไม่มีเจ้านาย ลูกน้องก็ไม่มี เดี๋ยวก็คงมีมั้ง ถ้าต้องการแชร์ใน Facebook ว้าว เราสามารถแชร์ไปใน Facebook ได้ด้วย เดี๋ยวเราต้องเขียนเพิ่มก่อน เขาคงไม่คิดว่าเราจะโลภมากหรอก ขอให้ครบหมื่นไลค์ ด้วย จะได้ ดังๆเอาครบพอดี ชื่อ namwan แชร์ไหม อืม ไม่แชร์ดีกว่าเดี๋ยวไปแชร์ใน Discord <laughs> ลอยกระทงป่ะไปเลยไหนดูซิลอยเป็นไง นี่กระทงเรา ว้าว กระทงเรายอดเยี่ยมเฮ้ยกระทงเหมือนเหมือนเราเลย แหมทำไมของเรามันไม่ลอยอ่ะ มันมันมันก็ลอยแหละ แต่คือมันไม่ลอยแบบเอียงซ้ายเอียงขวา ยกดู โยกโยก เราต้องรอเป่าฟูฟู สงสัยมันนิ่งอ่ะ <laughs> ว้าวมีสาระน่าดูด้วย มีเรื่องผีด้วย <laughs> เข้าตีมาก นี่สองแคปชั่นเด็ดลอยกระทงเอาแคปชั่นดีกว่า เขาคงไม่ฟ้องเราใช่ปะอ่ะงั้นก็อ้างอิงว่าเว็บเว็บสนุกแล้วกัน โอ้โหยาวเหยียด เอาสุ่มสักสามอันแล้วกัน เอ่ออันนี้ ลอยกระทงปีนี้มีความรักดีๆเหมือนกันนะ ลอยกระทงปีนี้อยากมีความรักดีๆเหมือนกันนะ มันเด็ดตรงไหนเนี่ย <laughs> ไม่เด็ดเลย <laughs> นี่ต้องอันนี้ เบือกระทงอยากโดนกระทืบ <laughs> อ่าเอาอีกสักอัน คืนนี้พระจันทร์สวยนะ ถ้าเธออยู่ด้วยก็คงจะดี F ไว้อะไร แต่เราก็รอคนเดียว ถึงแม้จะแบบลอยกับคนดูแต่ว่าเดี๋ยวก็มีคนมาดูเยอะละ มั้ง โอเค จบคลิปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวเรา จะมีคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรนะสองพัน sub ใช่ใช่ เออยังไม่ใช่ช่วงเนี้ย อาจจะแบบน่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็ น่าจะพรุ่งนี้แหละ ใช่ใช่ แล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบาย